สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะ เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ หัวข้อของการงาน ชาวสิงห์งานในเดือนธันวานี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Hierophant ค่ะ ไพ่ของนักบวชนะคะ8ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าค่ะ ราชินีถือถ้วย สามเหรียญ 5ไม้เท้าค่ะ คุณเข้าใจถ่องแท้ในเรื่อง ตัวบริบทของกระบวนการขั้นตอนในงานที่คุณทำนะคะ ว่า งานของคุณน่ะ มันจะต้องที่เหมือนแบบว่า ช่วยกันเหมือนแบบเป็นลูกโซ่ค่ะ แต่เร็วๆนี้นะ คุณจะ มุ่งที่จะทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มีความแน่วแน่ที่จะทำด้วยนะคะ เพิ่งลุกขึ้นมาปลุกใจตัวเองที่ว่าจะทำตรงนี้ แล้วก็เชื่อว่าฉันทำได้ ถ้าฉันทำได้ก็เหมือนกับแบบว่า ลูกน้องหรือบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หรือไม่กระทั่งครอบครัวตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเหมือนแบบ มีความสุข แล้วก็จะได้มีการช่วยเหลือ ในทีม support นะคะ แล้วก็ อาจจะมีเพื่อนร่วมทีมบางท่านที่เหมือนแบบ ทำให้คุณต้องกังวลสับสน อะไรบางสิ่งบางอย่าง จากที่เหมือนแบบว่า ง่ายๆก็ทำให้มันเป็นเรื่องยากอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าบริบทโดยรวมของคุณแล้วคุณมีความเข้าใจ มีความนิ่ง แล้วก็ ตรรกะในความคิดจิตวิทยาก็มากพอสมควรนะคะ คุณเอาอยู่หมวยเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ทำได้เลยค่ะ พุ่งไปทำได้เลยค่ะ เพราะคุณตั้งใจมุ่งที่จะไปทำอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินต่อหัวข้อต่อมาเลยนะ การเงินนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เริ่มค่ะ Judgment ค่ะ The Star ต้องเปิดให้หมดก่อน The Chariot นะคะ Death The Fool ค่ะ ใต้สำรับเป็น The Hermit อาจจะต้องใช้เงินเกี่ยวกับ ตัวเองด้วย คนรักด้วย ครอบครัวด้วย จัดเมนี่ก็เหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วแต่ว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์แต่ละท่านจะต้องพบเจอกับสิ่งใดเล่านะคะ แต่ตัวคุณนะคะ หาเงินเก่งอยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็อาจจะต้อง มีการเกี่ยวข้องในเรื่องของการใช้จ่าย การเดินทาง ติดต่อประสานงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดทนี่บริบทรอบข้างไพ่มันติดกับ The Chariot กับ The Fool แล้วอะไม่น่าเป็นห่วง ได้มีการเหมือนแบบเริ่มคิดที่จะวางแผนการเงินใหม่นะคะ แล้วก็ ถ้าวางแผนตรงนี้แล้ว ฉันลองทำดูแล้วอะมันก็เกิดเหมือนแบบ มีการที่แบบอิสระในการใช้เงินอะ นะคะ แต่คุณอะ ทำด้วย ตัวเอง ความคิดตัวเอง แล้วก็ทำด้วยตัวเองตลอดนะคะ เรื่องนี้ หนูจะไม่บอกใครค่ะ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะไม่บอกใคร ทำไมต้องเนิ่ง โอเค มาหัวข้อต่อมานะคะ หัวข้อของความรัก ความรักนะคะ เด้งออกมาเลย สองดาบ เด็กถือดาบ โอโยโย เด็กถือเหรียญค่ะ <laughs> เด็กถือไม้เท้า เอ๊ะ ทำไมต้องเด็กด้วยนะ ริเริ่มนะคะ คำว่า พีช อัศวินค่ะ อัศวินถือดาบ มีคนที่เข้ามาเกี่ยวกับธาตุไฟก็ได้ธาตุ ใต้สำรับเป็นสองไม้เท้าค่ะ ความรักคุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาในปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางเรื่องบางอย่างนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะลุกขึ้นมาทุกอย่างเป็นเพจหมดเลย เริ่มที่จะลุกขึ้นมาตัดสินปัญหานะคะ แล้วก็ ในเรื่องของเงินน่ะ ก็เหมือนแบบ เริ่มรู้จักที่จะให้หรือว่าเริ่มรู้จักที่ตัวเองจะได้รับเป็นในไวเวอร์ซ่ากลับกันได้หมดนะคะ แล้วก็ ลุกขึ้นมาที่จะมีจิตใจที่มั่นคงโอนอ่อนนะคะ เริ่มนะคะ เพราะว่าคุณสิงห์เป็นธาตุไฟ ในเรื่องของความรักคุณไม่ยอมอยู่แล้ว ถ้าไม่ยอมก็คือดุดันเถียงจนฝาแล้วก็ฟันชกหัวขาดเลย แต่ตรงนี้อะค่ะ คุณเริ่มลุกขึ้นมาที่จะแบบ อ่อนน้อม ซอฟลงเบาลงนะคะ แล้วก็ใช้ความอดทนแล้วก็มั่นคงนะคะ เริ่มนะคะ เริ่ม เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เป็นเรื่องที่ดี <laughs> แล้วก็อัศวินถือดาบ แต่ถ้าเรื่องไหน ที่มันไม่สามารถแก้ไขได้ ยังไงมันก็อยู่ในกำมือของคุณสิงห์อยู่แล้ว คุณจะพยายาม ฝ่าฟันแล้วก็ตัดสินปัญหา จบปัญหาด้วยตัวของคุณเองประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของความรักมีบางท่านที่เป็นราศีสิงห์เนี่ยรอคอยอะไรอยู่นะคะ รอคอยจังหวะและโอกาสอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ Deception <laughs> ความหมายในนั้นของอัศวินถือดาบก็คือเนี่ยแหละค่ะ มีการจับผิดกันได้ มีเรื่องโกหก บางคู่อาจจะไม่ได้ร้ายแรงนะคะ เหมือนแบบ ไม่ cheer up ให้แต่ละบ้านทะเลาะกัน เนาะหมอก็จะพูดประมาณว่า อย่างเช่น ถ้าคุณสั่งห้ามให้แฟนคุณซื้ออันนี้แต่เขาแอบซื้อมาอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกัน หรือว่าคุณสิงห์ก็อาจจะทำเองประมาณนี้ เป็นเรื่องที่กุ๊กกิ๊ก ยุ่มหยิมมากกว่านะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นปัญหาสะสม หรือบางท่านอาจจะเจอเรื่องราวใหญ่โตเลยจริงๆ ถ้าเป็นคู่ที่เหมือนแบบว่า เป็นช่วงจังหวะที่จะต้องแบบ รบกันจ้าประมาณนั้นนะคะ Getting to know each other นะคะ มีความห่างกันเกิดขึ้นค่ะ ก็ไม่ทุกคู่หรอกเนาะ Release your ex ค่ะ Keep an open mind แล้วก็ใต้สำรับเป็น This could be the one ค่ะ บางคู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว หรือบางคู่ ไพ่จับผิดมันเด่นขนาดนี้นะ มันก็ต้องมีการแบบว่าห่างกันสักพักนะคะ แต่ว่า เขาอยากให้คุณสิงห์ ลืมเรื่องเก่าๆที่มันไม่ดีเสียนะคะ ตอนนี้หมวยเชื่อว่าถ้าบางคู่บางท่านชาวสิงห์เจอกับตัวเองหมวยเชื่อว่า สุขภาพจิตใจ อารมณ์ดิฟดาวกำแพง แล้วก็อยากเก็บตัวเงียบๆอยู่แล้วนะคะ เป็นมาตรฐานของ คนที่พักฟื้นและฮีลลิ่งจิตวิญญาณของตัวเอง แต่คุณนะต้องลองเปิดใจดูด้วยนะคะว่า ถ้ามันเกิดเรื่องราวแล้ว มันต้องมีสาเหตุสิ มันต้องมีเหตุผลสิที่ทำให้เกิดเรื่อง คนเรา ไม่ได้ขยันที่จะสรรหาเอาปัญหามาเข้าตัวเองได้ตลอดหรอก หมวยเชื่อว่าต้องมีเหนื่อยบ้างแหละนะคะ แต่หมวยก็คิดว่า เขาอะก็ยังเลือกคุณอยู่ เพราะว่า อาจจะเป็นกลับกันก็ได้นะคะ ว่าคุณก็เลือกเขาอยู่ ความรักตรงนี้มันยังมีอยู่ แต่ด้วยความผิดพลาดหรือพลั้งเผลอหรือว่าบางคู่อาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ แล้วแต่คุณเลยว่าจะจัดการยังไง แอบดูแหละ เป็นคู่กันแล้ว ถ้า healing ฟื้นฟูจิตวิญญาณ อันนี้เป็นคู่ twin flame นะคะ คู่ twin flame เดี๋ยวหมวยอ่ะจะสื่อสารให้มันมากกว่านี้ในเรื่องของจิตวิญญาณ คู่ twin flame คู่จริง คู่ปลอมก็มีนะคะ ว่ามันเป็นในลักษณะไหน การที่เราจะเจอคู่ twin flame ได้เราเจอก่อน แล้วมันจะมีช่วงจังหวะเวลาหนึ่งที่มันจะต้องแยกจากกันนะคะ ที่มันจะต้องมีเหตุหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ต้องแยกจากกัน แล้วต่างคนต่างแบบ ไปอยู่ในอารมณ์และโหมดที่deep down ที่สุดที่จมดิ่งที่สุดที่เหมือนแบบ feel alone ที่สุด ณตรงนั้นนะคะมันจะมีช่วงสองจังหวะ เป็นแล้วแล้วเป็นอีก จนกระทั่งคุณสามารถ healing ตัวเองได้ อยู่ด้วยตัวเองได้ และเวลานั้นล่ะค่ะ ช่วงจังหวะที่คุณทำได้และเขาทำได้ ก็จะกลับมา union เจอกัน คู่ twin flame จะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณไม่เคลียร์แล้วก็ลบล้างจิตวิญญาณหรือจักระอะไรของตัวเองให้ได้ก่อน เป็นถึงขั้นสุดแล้วนี้นะคะ มันก็จะไม่เจอเลยว่า หมวยก็พยายามสื่อสารทุกๆคลิปอยู่แล้วนะคะว่า ความห่างนั้น ถ้าเราใช้เวลาให้กับตัวเองนะคะ มันก็จะได้รู้ว่าจิตวิญญาณของเราความรู้สึกนึกคิดนั้นน่ะ ความผิดนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะ มันเทียบไม่ได้เลยกับความคิดถึง ความที่เราไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ไปไหนต่อไหนกัน ไม่ได้ พูดคุยแล้วหัวเราะกัน มันเทียบไม่ได้เลยนะคะ หมวยก็เลยเชื่อว่าการที่เป็น twin flame อ่ะ มันต้องเจอกันสิ่งนี้ก่อน เพื่อไปเยียวยา healing ตัวเองก่อน ไปค้นพบตัวเองก่อนจักระตัวเองก่อนว่า ฉันขาดเขาได้ไหม หรือว่าการกลับมาเจอกันครั้งนี้ มันฟูขึ้นกว่าเดิม หรือว่า ไม่รักกันแล้ว อะไรประมาณนี้ คุณจะได้คำตอบนั้นณเวลาที่ union มาเจอกันนะคะ ถามว่า คนเราอะ รักกันไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ ตรงกันข้าม คนรักกันอยู่ด้วยกันทะเลาะกันทุกวันเยอะแยะ เขาก็ต้องหาสเปซ มุมห้องของแต่ละคนอยู่เพื่อทำอะไร สิ่งที่มีความสุขสบายใจ healing อารมณ์ตัวเองให้แบบว่าจัดการอารมณ์ตัวเองให้โอเคก่อน แล้วก็ค่อยเปิดประตูมาเจอกัน ค่อยลงไปข้างล่างกินข้าวกัน มีเยอะค่ะ หมวยเชื่อว่า คนเราคู่รักกันแล้วต้องมีสเปซให้กัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วบริบทข้อแรกก็คือว่าความเชื่อใจ ต้องมี ถ้าเราคบใครแล้วแล้วเราไม่มีความเชื่อใจให้คนนั้น แสดงว่าเราไม่สามารถรัก ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ต่อได้แล้ว ไม่สามารถได้เลยหมวยเชื่อว่า มันเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราอ่ะมีจิตใจที่รักใครขออนุญาตยาวสักนิดนะคะ ถ้าเรามีจิตใจที่รักใครสักคนแล้ว ความรักนั้นน่ะ ถ้าเขาไปจากเราแล้ว เขาตัดสินใจแล้ว คำว่ายอมรับอ่ะ ต้องมาก่อนนะคะ เราต้องยอมรับความจริงตรงนั้นก่อนว่า ถ้าเขาไปแล้ว เขามีความสุข เราให้เขาไป ให้เขาไปเลยค่ะ ต้องปล่อยให้เขาไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ศาสตร์ของความแก้แค้นหรือแต่อย่างใด เป็นศาสตร์ของการที่เรามีความรักแท้ ความรักแท้ไม่ใช่การกักขัง ความรักแท้ไม่ใช่การที่แบบเริ่มต้นมา ฉันร้อนรุ่มหัวใจ ฉันไม่เชื่อใจเขาเลย อันนั้นหมวยคิดว่า ไม่ใช่แฟนที่จะต้องอยู่ด้วยกันถึงแบบ forever มันอาจจะเป็นแบบ เริ่มต้นด้วยความลุ่มหลง อาจจะเริ่มต้นมาด้วยเหมือนแบบความไม่เชื่อใจ เริ่มต้นกันมาแบบผิดๆหมวยก็เลยสรุปให้ได้ว่า มั่นใจแล้วเมื่อกี้ไพ่เปิดมาแล้วเป็นคู่ twin flame ขอให้คุณเยียวยาตัวเอง เขาก็เยียวยาตัวเอง แล้ว The Choose Be the One เนี่ย คุณทั้งคู่ต่าง เลือกแล้วว่าเป็นคู่จิตวิญญาณ เดี๋ยวจะได้มี เวลาที่กลับมา union กันรักกันมากกว่าเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูคำตอบของนางฟ้า จะให้คำตอบอะไรบ้าง หมวยเคยบอกเสมอผู้ใหญ่บางท่าน หมวยก็เคยพูด เวลามันคือสิ่งที่สำคัญ แต่เวลาความหมายของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะคะ หมวยไม่เชื่อว่า 24 ชั่วโมง คุณบอกว่ายุ่งยุ่งยุ่ง แต่ถ้าคนรักกันจริงอ่ะ ยุ่งกันขนาดไหน 1 นาทีก็สามารถคอกันได้ค่ะ นะ ถ้าเขารักคุณจริง ใช้ความห่างนั้นให้เป็นประโยชน์นะคะ ความนิ่งเฉยนั้นให้เป็นประโยชน์ อยู่กับตัวเองนะคะ ถามใจตัวเอง Listen to your addiction นะคะ อย่างที่หมวยพูดปุ๊บเปิดมาปั๊บเลย ต่อนะคะ Don't stop หมวยเชื่อว่า ในเดือนนี้คุณสิงห์ถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ที่หมวยพูดยืดยาวอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นระยะเวลาที่สั้นมาก แล้วเดือนธันวาหมวยเชื่ออีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวตนของตัวเองนะ เป็นเดือนที่ เหมือนแบบว่ามีความสุขอะค่ะ เทศกาลต่างๆ นานา การ celebrate การที่เราไปร้านอาหาร การที่เรา ไปงาน festival เทศกาลต่างๆ นานา มันช่วยได้ มันจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่จะเรียกคุณและเขากลับมา dating กัน นะคะ แล้วก็เหมือนแบบ เปลี่ยนบรรยากาศ ไปงานเทศกาลดูไฟสิ ไปดินเนอร์ตรงนี้ไหม เขาร้านนี้เขาแต่งไฟสวยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เหมือนแบบว่า กลับมาให้มันแบบ in love อีกครั้งอะนะคะ take action Ask for help for other ค่ะ หมวยไม่ได้โลกสวยนะคะ แต่หมวยเป็นคนที่ attitude positive forgive and learning opportunity ค่ะ โอเค อย่างที่หมวยบอกนะคะ ฟัง หัวใจตัวเอง จิตวิญญาณตัวเอง ความรักบางครั้ง ใช้สมองได้แต่อย่าใช้เยอะ นะคะ ถ้าคนคู่กันแล้วอะใช้สมองมันจะมีอีโก้ทิฐิ เธอโทรหาฉันก่อนสิ เดี๋ยวฉันเงียบแล้วก็ค่อยโทรมา แล้วถ้าเกิด คุณทั้งคู่สันโดษกันทั้งคู่ ต่างคนต่างไม่อะไรเลย มันก็จะมีแต่ความห่างแล้วก็ความคิดและสับสนต่างๆ นานา everything จริงกับเบลเลยค่ะทีนี้ เนาะ Don't stop อย่าหยุดนะคะ take action ได้เลยถ้าคุณสิงห์เป็นผู้ชายหรือว่าไม่ต้องคิดเลยว่าฉันจะผิดหรือว่าฉันจะถูกนะคะ เราต้องมานั่งขอโทษไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนรักคนคู่ คนที่เป็นคู่รักกันน่ะ ต้องไม่มีนิยามคำนี้นะคะ อีโก้ทิฐิการเอาชนะกันอย่านะคะ อย่ามีนะคะ แล้วก็ ask for help for other เนี่ย ขอให้ ถามกันในระยะเวลาที่ต่างคนต่างอารมณ์ดี และเวลาที่ห่างนั้นเนิ่นนานมันผ่านมาแล้ว ลองถามกันดูซิว่า ในวันที่ไม่มีฉันน่ะ คุณทำอะไรบ้าง แล้วก็ ณวันนี้ที่เราเจอกันน่ะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหน ฉันจะ take action แบบนี้ ฉันอยากไปตรงนี้นะ หาอะไรที่มันแบบร่าเริงอะร่าเริงอะค่ะ มันจะมีความสุขแล้วก็ให้อภัยนะคะ ให้อภัยกับตัวเองด้วย ถ้าคุณไม่ผิดคุณมีอารมณ์โมโหฉุนเฉียวด่าเขาในตอนนั้น เราสามารถให้อภัยตัวเองได้ เราสามารถขอโทษตัวเอง แล้วก็ขอโทษกับคนรักเราได้นะคะ ทุกอย่างอ่ะมันจะ success เลย ขอแค่ให้คุณยอมรับให้อภัยนะคะ แล้วก็ลดอีโก้ทิฐินั้น ใช้ การลาจากของคู่ twin flame ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วการที่ union กลับมาคราวนี้รักกันให้มากที่สุด แล้วคุณอาจจะเป็น forever คู่ที่เป็นจิตวิญญาณที่เหมือนแบบว่าเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะไม่มีการแยกจากกันไปแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า ไพ่ Zodiac เนี่ยจะบอกอะไรบ้างนะคะ ว่าลัคนาอะไรราศีอะไรนะคะ ที่มีผลกับชาวสิงห์บ้างลีโอด้วยกันเองค่ะ เจมีไนน์ราศีมิถุนนะคะ แคปริคอร์นค่ะ ราศีมังกรนะคะ ก็จะมีธาตุไฟธาตุลม แล้วก็ธาตุดินนะคะ ลองสังเกตดูนะ ก็ขอจบชาวราศีสิงห์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้หมวยร้อนหน้ามาก ถ้าไม่เปิดไฟไลฟ์สดจะเป็นอย่างไรนี่ลองดูนะ ขออนุญาตนะคะ อ๋อ ก็จะคึมๆนิดนึง เหมือนฝนใกล้จะตก แล้วถ้าใครอยากดูแม่นยำเจาะลึกจริงๆนะคะ ก็ทักไลน์ดีหมดมาได้นะคะ ช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ มากดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์มาแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม จะได้มีpop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเต Tarot by Muay หมวยมาแล้วนะคะ ที่สำคัญช่อง TikTok coming soon coming up coming up ปลุกใจตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีเวลาว่างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะโพสต์เป็นข้อความเท็กซ์นะคะล่วงหน้าวันหนึ่งหรือ 2 วัน นะคะ โพสต์ล่วงหน้าวันหนึ่งถึง 2 วันนะคะว่าหมวยจะไลฟ์สดช่อง TikTok นะคะมานะคะ มาดูกันนะคะ แล้วก็ 5-10 ท่านแรกนะคะ หมวยก็จะให้ฟรี เน้นที่คอมเมนต์นะคะ คนท่านละ1คำถามนะคะ ก็เดี๋ยวหมวยจะบอกนะคะว่าจะ TikTok coming up วันและเวลาไหนเนาะสุดท้ายแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็ หมวยอยากให้คุณไปโฟกัสมุ่งเรื่องงานมากกว่า สิ้นปีนี้แล้วนะคะ คุณก็จะได้มีเงินเยอะๆนะคะ พาคนที่รัก พาคนในครอบครัวไปทานอาหารไปเที่ยวนะคะ เนาะไปดำน้ำไปภูเขาไปอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็พาคนรัก ไปดินเนอร์ หรือไม่ก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมวยเชื่อว่าเทศกาลแห่งความสุขเดือนธันวาคมเนี่ยหมวยยังชอบเลยหมวยชอบนะคะหมวยก็จะหา activity พาไปกับคนรักถ้ามีแฟนนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราเลือกตัดสินใจว่าคนนี้แล้วว่าใช่นะคะ อย่าใช้อีโก้แล้วก็ทิฐินะคะ เราอะง้อก่อนก็ได้ไม่ผิดหรอกถ้าเราอะไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ก็ลองดูนะคะ เขาอาจจะรอคุณอยู่หรือว่าเขาอะ ไม่กล้าก็ได้ เพราะว่าราศีสิงห์เป็นธาตุไฟเนาะก็กลัวโดนชึบ ฟันคอขาดอาจจะแบบโดนด่าก็ได้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกหัวข้อเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ